พัดเอาลมหนาวหอบอุ้มมาด้วยความทรงจำ นครแห่งความงดงามที่เป็นสัญลักษณ์แห่งความเป็นหนึ่งตลอดมา นครเชียงราย นครแห่งธรรมชาติอันงดงาม จากเมล็ดพันธุ์แห่งความตั้งใจมั่น สู่การงอกงามไพบูลย์โรจน์รุ่งรุ่งเรือง แห่งนครเชียงราย เริ่มแล้วอีกคราครั้ง แสงแห่งประกายเกศราปกามาศ ต้องกระทบยังพิภพพื้นดิน ปัตตภิณถิ่นเชียงราย ให้ประกาศคุณค่าของเมืองแห่งความงามปวงบุพชาติให้โชติช่วงโรจน์เรืองนิรันดร์กาล มวลเหล่าดอกไม้นานาพันธุ์ ประดุจดังเทพเจ้าแห่งความอาทร ปันความสุขทุกแหล่งล่า เปลื้องความโศกาให้รมณีบนโลกใบนี้ จินตนาการแห่งกาลเวลา จินตนาการแห่งห้วงนิรทุกข์ จินตนาการแห่งความสุขอันเกิดจากมวลไม้บุพพกานานาพันธุ์ นครเชียงราย นครแห่งดอกไม้งาม
เห็นแดนแผ่นดินท้องถิ่นไทยงาม ดูอยู่ด้วยความเพลินใจนิยม อากาศก็ดีน่าสบายพระพายรื่นรมใครได้มาชมคงชื่นในใจ
สวยงามชื่นจริงทุกสิ่งสรรพ มีห้วยละหาลำธารแนวไร น้ำตกกระเซ็นเป็นฟองละอองพราวไป ลอยช่ำฤทัยชวนให้ชื่นบาน
เขาสูงเงื้อมลงคำพอ อยู่ ชวนชื่นชูแงนดู อยู่นาน สายน้ำซับซ้อนแลดู ลานเป็นวิมานสำราญแห่งไทย
ไม้งามอบคลุมชอุ่มดูเขียว ได้แต่แลเลี้ยวตะลึงตามใจ ทั้งบุพชาติกาสลา ล้วนงามวิไล ดมกลิ่นชื่นใจในเมื่อลมมา
แม้ถึงแผ่นดินทุกถิ่นทางเหนือ ประเสริฐเลิศเหลือจะพรรณนา ทั่วบ้านทั่วเรือนครอบครัวสวนครัวเรือนนา มีผักมีปลานาไร่น่าชม วัฒนธรรมล้ำเลิศงามครัน มีอยู่ทั่วกันตามความนิยม สวมหมวกงามงามทั่วกัน ผิวพรรณคำคม ใครได้มาชมคงชื่นสวงใน
สาวสาวจิ้มลิ้มยิ้มชื่นช่ำ งามด้วยธรรมชาติสร้างให้ สวยนักส วยล้ำสาวชาวไทย งามวิไลทั้งใจและกาย ขอเชิญพวกเราพ้องเผ่าชาวไทย ไปอยู่ยังใน
ค่ะท่านผู้มีเกียรติค่ะนี่คือโฉมหน้าของผู้เข้าประกวดนางสาวถิ่นไทยงามประจำปีพุทธศักราช
ที่สุข
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ทั้งหมด ยี่สิบสอง สาวงามนะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ ซึ่งแต่ละสาวงามนั้นนะคะงดงามมากๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนะคะเรามาลุ้นกันว่าท่านใดจะเป็นผู้ครองตำแหน่งนะคะนางสาวถิ่นไทยงามประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้นะคะ เราก็มาลุ้นกัน